เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าพันธมตโททักษิณชินวัตรนั้นเคยเป็นทั้งข้าราชการตำรวจเป็นทั้งนักธุรกิจและเป็นทั้งนักการเมืองค่ะที่ได้เข้าไปมีส่วนผัวพันกับการทําทุจริตมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศโดยจะเห็นได้จากคําพิพากษาข,ของศาลที่ผ่านมาในหลายคดีที่สาธารณชนได้รับรู้รับทราบกันไป แต่ว่าก็ยังมีบางเรื่องบางราวในอดีตท,ที่รับรู้กันเฉพาะในวงแคบๆโดยเฉพาะกับกรณีล่าสุดนะคะที่มีการโพสต์เนื้อหาโจมตีตัวพันตำรวจโททักษินลงบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวางในทำนองที่ว่าพันตำรวจโททักษินนั้นเคยคดโกงบุคคลคน,คนหนึ่งถึงขนาดที่ทำให้บุคคลผู้นั้นถูกฟ้องร้องล้มละลายขาเท็จจริงในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราจะไปย้อนอดีตตามหาความจริงในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องลับๆของพันตำรวจโททักษินที่น้อยคนนักจะรู้ถูกนำออกมาตีแผ่โดยนายชัชวันคงอุดมหรือที่รู้จักกันในานามชัดเต่าปูนแห่งสยามรัฐที่ตอบจดหมายแฟนคอลัมน์ชื่อนนาประกาศว่าชาวบ้านซอยพนุรังสีผ่านเว็บไซต์สยามรัฐเมื่อวันที่27พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยพูดถึงเรื่องลับๆของพันตำรวจโททักษินสมัยยืงรับราชการตำรวจ ควบคู่ไปกับการทำธุรกิจเมื่อ20ปีที่แล้วเอาไว้2เรื่องเรื่องแรกเป็นความเจ้าเล่ห์ของพันตำรวจโททักษิณในการซิกแซกเรียกข่าช่าที่จอบรถกับทางกาสงมก่อล่วงหน้าทั้ง10ปีซึ่งต่อมาถูกคนที่ชื่อบารอนเพื่อนรักของชัดเต่าปูนจับได้ไล่ทันจึงเตรียมเอาเรื่องไปร้องเรียนกับปปปในสมัยนั้นจนพันตำรวจโททักษิณต้องกุลีกุจออ้อนวอนบารอนเรื่อยรื่ยุติเอาไว้ว่า ที่ครับผมจนขอคุณเกิดครับต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเรื่องแรกเป็นแค่ผงน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะจะจริงจะเท็จอย่างไรใครทำอะไรไว้ย่อมจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะทีนี้เรามาต่อเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่คุณชัดเต่าปูนได้นำออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชนชนิดที่ไม่กลัวถูกฟ้องร้องดําเนินคดีกันเลยทีเดียว และณเวลานี้เรื่องดังกล่าวกำลังเป็นกระแสวิาพากษ์วิจารณ์อย่งางกว้างขวางกันเลยทีเดียวบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะย้อนกลับไปเมื่อ20ปีที่แล้วสมัยที่พันตำรวจโททักษิณยังรับราชการตำรวจและมีความสนใจที่จะทำธุรกิจค้าภาพยนตร์แต่เนื่องจากไม่มีเงินทุนจึงขอร้องให ผู้ใหญ่ที่ชื่อประเทืองตรีเมฆพู้มในการสร้างหนังเส้นสลักหลังเช็คคำประกาศให้ธนา,าคารกรุงเทพอนุมัติสินเชื่อโอดีแปดแสนบาทให้กับพันธมุนทุบทักสินในประเทืองตรีเมฆเป็นผู้ในการสร้างหนังชื่อดังคนหนึ่งของวงการมีผลงานที่คุ้นหูคุ้น,นตาก,กันดีของคนในสมัยนั้นอาทิภาพยนตร์เรื่องอยู่กับกงนอกจากนั้นยังทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้กับพระเอกตลอดการอย่างวิชัยบัญชาอีกด้วย โดยหลังจากที่ธนาคารกรุงเทพอนุมัติเงินให้กับพันธมุโททักษิณปรากฏว่าต่อมาเช็คดังกล่าวเด้งพันธมุตโททักษิณจึงอ้อนวอนให้ในประเืองช่วยแบกรับหนี้สินทั้ง8แสนบาทเอาไว้ว่าผมขอให้พี่ประเทืองรับไปก่อนและผมจะนําเงินมาจ่ายให้ทีหลังเนื่องจากผมกําลังทําเรื่องขอกู้เงินเพื่อไปซื้อดาวเทียมหากมีคดีความเกิดขึ้น ผมจะไม่สามารถกู้เงินได้ถ้าจบเรื่องซื้อดาวเทียมแล้วก็จะให้ทนายดำเนินการแก้ไขให้เชื่อหรือไม่้าว่าเนิ่นนานเป็นสิบปีพันตำรวจโททัสินไม่เคยกลับไปแยแสนในประทองอกเลยขณะที่ในประทองและครอบครัวต้องประสบกับความยากลำบากสุดแสนสาหัสที่ต้องถูกธนาคารกรุงเทพฟองล้มละลายเมื่อนี่สินดังกล่าวได้เพิ่มหุนขึ้นพร้อมกับดอกเบี้ยเป็นเงินกว่าสองล้านบาทจนกระทั่ง ในประทองจบชีวิตลงลูกๆจึงเขียนจดหมายถึงพันตำรวจโททักษิณที่ขึ้นดำรงตำแหน่งนาย,ยกรัฐมนตรีแล้วด้วยจ่าหน้าสองว่าเป็นจดหมายของคนตายพันตำรวจโททักษิณจึงคืนเงินให้แปดแสนบาทแต่ไม่เคยถามถึงดอกเบี้ยที่ธนาคารบวกเพิ่มขึ้นมาถึงกว่าล้านบาทต่องดันได้เพื่อยืนยันเนื้อหาในบทความของชาติเต่าปูนทีมข่าวทีวี จึงได้เข้าไปสอบถามข้อเท็จจริงจากปากของชัดต่อปูนถึงสำนักงานสยามรัฐพิเทียต้องต้องเป็นแรกแบงค์พิเทียร,ร,ก,ยรก็ต้องเป็นคนทําในาน้าพิเทียรเป็นเป็นคำให้สลักหลังให้พอเช็คมันมันเด้งเนี่ยพิเทียนแกก็เลยเขาโทโทรถามพิเทียรมาพิเทียงก็ไม่ไม่มีจะให้เขาก็เลยเดนแบงค์ฟ้องล้มละลายส่วนในประเด็นที่สงสัยว่าชัดต่อปูนรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ก็ได้รับการชี้แจงว่าชัดต่อปูนกับในประเทืองมีความสนิทสนมกันอยู่ในระดับที่เมื่อในประเทืองประสบกับปัญหาฟ้องล้มละลายในประเทืองถึงกับนําลูกชายมาฝากทํางานกับชัดต่อปูนที่สยามรัฐและจบจนกระทั่งทุกวันนี้ลูกชายของในประเทืองก็ยังทํางานอยู่ที่สยามรัฐลูกลูกจะไปออสเตรเลียอะไรจะเรียนต่อกันเนี่ยก็พามาหาที่บ้านเผื่อมีอะไรเผื่อมีอะไรก็จะ ให้เราช่วยบ้างแล้วก็ไอจดเตยถึงวันนี้ทํางาน,นอยู่สยามรัฐเนี่ยก็เอามาฝากเลยตอนนั้นก็เลยให้มาทําข่าวอชญจกรรมทีมข่าวทีนิวส์พยายามที่จะขอพูดคุยกับลูกชายคนดังกล่าวของในประเทืองและได้ติดต่อผ่านไปยังภรรยาแต่ก็ได้รับการปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลโดยให้เหตุผลว่าหลังจากที่เรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวเป็นอย่างมาก ทั้งนี้บุคคลในครอบครัวของในประเทืองก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่งางใดท่านผู้ชมคะจากข้อมูลแล้วก็หลักฐานที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์ได้นําเสนอออกไปท้ายที่สุดนะคะก็คงจะเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมลคะค่ะที่จะต้องใช้วิจารณญาณตัดสินว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่คะ่ะ